สวัสดีค่ะ MDMF.TV วันนี้ขอเสนอ มังกรที่ถูกซ่อนไว้ในหมู่บ้านเล็กๆของรัสเซีย มังกรที่ว่านี้ไม่ใช่มังกรจริงๆ แต่เป็นรูปปั้นค่ะ และไม่ใช่มังกรแบบทั่วไปนะ แต่เป็นมังกรสามหัวกันไปเลย หมู่บ้านแห่งนี้เลือกที่จะปั้นมังกรสามหัวขนาดยักษ์ที่ดูน่าเกรงขาม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้มาชมความงามและความอลังการ และที่สำคัญ รูปปั้นมังกรนี้ยังพ่นไฟโชว์บรรดานักท่องเที่ยวได้อีกด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หมู่บ้านคาเมนกาในภูมิภาคลิเพตซิกของรัสเซีย เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการมีขึ้นของเจ้ารูปปั้นมังกรสามหัวขนาดยักษ์นี้ โดยถูกตั้งชื่อว่าสเมโกนิช โดยเป็นหนึ่งในวายร้ายที่โดดเด่นที่สุดในตำนานพื้นบ้านของชาวสลาฟ รูปปั้นมังกรสามหัวถูกตั้งอยู่ในสวนหย่อมของภูเขาคูดิกีนา ของเขตชานเมืองหมู่บ้านคาเมนกา และมันทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังได้อย่างรวดเร็ว รูปปั้นมังกรยักษ์สามหัวที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมจริง โดยวลาดิเมียร์โคเรสนิคอฟ ชาวยูเครน โดยมีความสูงถึง 15 เมตร และใหญ่โตมโหฬารไม่แตกต่างจากมังกรในจินตนาการเลย และที่สำคัญคือมันสามารถกรีดร้องและพ่นไฟได้อีกด้วย ในส่วนของตำนานมังกรสามหัวนี้ ถูกกล่าวขานในตำนานพื้นบ้านของรัสเซียมากมายหลายสิบเรื่อง โดยที่เป็นวายร้ายตัวหลักๆที่ใครๆต่างก็รู้จักกันดี นั่นจึงทำให้ผู้คนรู้สึกคุ้นเคยกับตัวละครในเทพนิยายนี้ไปด้วย รูปปั้นมังกรสามหัวถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2015 และใช้เวลาประมาณ 2 ปีกว่าจะสร้างเสร็จ โดยมันประกอบไปด้วยโครงเหล็กและคอนกรีตเป็นส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่โดดเด่นไม่ใช่แค่เรื่องขนาดและความสมจริงเพียงอย่างเดียว รูปปั้นตัวนี้ยังสามารถคำรามได้เหมือนกับเสียงก็อดซิลล่า และปากของมันก็พ่นไฟออกมาได้อีกด้วย แถมยังทิ้งควันดำๆอยู่รอบๆ เอฟเฟกต์พิเศษเหล่านี้สามารถรับชมได้ในเวลา 1 ทุ่ม ในวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดราชการเท่านั้นนะ มังกรสามหัวจึงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จเลย โดยขณะนั้นภาพถ่ายของมังกรยังไม่มีปีกเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ได้กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลและมีคนกดไลค์บน Facebook มากกว่า 1 ล้านไลค์เลยล่ะ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมายังหมู่บ้านคาเมนกา ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมสวนหย่อมหลายหมื่นคน ในแต่ละปีผู้คนมาเพื่อชมมังกรตัวนี้ด้วยตาของตัวเอง หากคุณต้องการเดินทางมาที่นี่ ต้องเดินทางประมาณ 400 กิโลเมตรจากกรุงมอสโกไปตามทางหลวงเอ็มเฟอร์ดอน และคุณก็ยังสามารถเข้าไปชมในสวนแห่งนี้ได้อย่างฟรีๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลที่เราได้นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MDMF.TV ด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ